Let's go.
วันนี้พาเด็กมาขึ้นหอนะคะ ทุกคนหอชมวิว ที่ศรีสะเกษนะคะ นี่ ที่นี่เกาะ ห้วยน้ำคำนะคะ พี่ๆไหนหรือว่าอยู่แถวศรีสะเกษเอิญเกาะกลางน้ำนะคะ พี่ๆ <coughs> เปิดให้บริการประมาณนี้นะคะ นี่มา10 โมงได้เลยนะคะ เปิดทุกวัน หนูไม่รู้ว่าทางขึ้นเขาเป็นแบบขึ้นอันนี้หรือเปล่านะคะ ใช่ อันชังก็ไม่ให้หมาเข้า เธอเข้าไม่ได้
ก็ไม่ได้
อ้าวเหรอ เธอไม่ใช่เป็นหมาเหรอ
เหรอเขาห้ามอาจารย์ไม่ใช่เหรอ
ห้ามหมาเข้าคนนะ
เนี่ย
เอาประตูเลื่อนอัตโนมัติเข้ามาเลย
ห้ามหมาเข้าคนวะ
เขามีค่าเก็บไหม
นี่ มีค่าบริการเลย
พอจักบาทค่าบริการ
นี่ 30
ผู้ใหญ่30เด็ก20เป็น60 70 80ค่ะ ยา อัญชันสูงเกินแล้ว เธอไม่ได้เข้าฟรี เธอโตแล้ว จะพาขึ้นไปข้างบนนะ ค่ะ16ลิฟต์นี่
ดู มาตรงนี้อะไร
เป็นอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เป็นเกี่ยวกับสถานีรถไฟเนาะ โอ้ศรีสะเกษสถานีรถไฟนะนี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็มีจุด เป็นภาพนะคะ
ไม่ใช่หรอ
ภาพตัวเก่า
ซอยยาก
เห็ดยาสูบ หันยาสูบนะคะพี่ๆ แล้วก็มี คณะผู้บริหาร แล้วก็มีตลาดสดเมืองศรีสะเกษตั้งแต่สมัยเก่าด้วยค่ะนี่ การหาบข้าวเปลือก นี่ค่ะ การหาบข้าวเปลือก นี่แล้วก็มีเห็ดท่อผาอันชันอย่าจับอย่าไปจับ นี่ค่ะ นี่แล้วก็มีเป็นแบบนี้ นี่ค่ะอู้นี่นี่นี่พ่อย นี่เลยทุกคนเห็นมอสาว นี่สาวอีสานตะกี้ก็สิเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็สิใส่แบบว่า ผ้าไหมนะคะ นี่แบบนี้นะคะอุ้ยคนเก่าสมัยตะเก่า อันนี้อีหยังนี่
ก็หลอก
โป่งคือหยัง อ๋อไปตีเป่าประกาศบ่
เออก็เห็นอยู่วัดอยู่
ตีกลองประซุ่มนะบ่หนูอย่าทำ
ก็เห็นอยู่วัดบางอย่างอยู่
นี่เดี๋ยวเราจะมาขึ้นลิฟต์นะคะ ที่ใส่นี่ลิฟต์อยู่นี่บ่
นี่ไง
มาขึ้นลิฟต์กัน คนละชั้น16บ่
สูงสุดวะ
เอ้าโมโหแล้วหามันมีหลายกว่านั้นเนี่ย
ชั้นสองชั้นหก
ชั้น16กด ขึ้นไม่เกิน7คนนะทุกคนอัญชันอย่าพึ่งเข้าไปใกล้ เด็กอย่าเข้าไปใกล้
กินเด็กไหมเนี่ย
รอก่อนขึ้นลิฟต์ก่อน16 ตื่นเต้นไหมคะ วันนี้จะไปชมจุดเนี่ยค่ะทุกคน เป็นจุดชมวิวมองก็จะเห็นทั่วศรีสะเกษเห็นบริเวณเมืองศรีสะเกษนะคะนี่เขาเรียกว่าศาลากลางน้ำเอ้ยเขาเรียกว่าเกาะกลางน้ำ
ครั้งแรกเข้ามาเลยเพราะมาบ่ได้ขึ้นจักเทื่อพอแต่มา
อันนี้เป็นครั้งแรกของเรานะคะทุกคนนี่ อย่าไปสู้มันสิถือกระดิ่งกระดึงเขาเนี่ยค่ะ โอ้ชั้น16คุณแม่ ตื่นเต้นบ้าชั้นตื่นเต้นให้บ่
โอ้สูงมาก
อาจารย์เคยขึ้นลิฟต์อยู่บ่
อืม
ตอนโดนไหนยังเคยขึ้นลิฟต์
โดนแล้ว
บ่
ซ้ำใดอ่ะ
กูตื่นเต้น
เบรกแล้ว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 
ถ้า ต้องให้ไอ้นี่ก่อนนะ เดี๋ยวมันเสียหน่อยก่อนโอเคถึงแล้วชั้นที่16นะคะทุกคน โอ้ยังไม่มีใครเลยนะไป
ก็ไม่มีมีแต่เราไม่แหละ
โอ้ยนี่ไง นี่มีไหซองนั่นเด็ก นี่ค่ะทุกคนชั้นที่16อันนั้นเป็นสนามกีฬานะคะพี่ๆเนี่ย สนามกีฬานี่อันนี้เป็นบรรยากาศ เกาะกลางน้ำศรีสะเกษนะคะพี่ๆวิวสวยมาก
อะไร
นี่ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาทำกิจกรรมนะคะนี่ ก็จะมีเป็นสนามกีฬาตรงนั้นแล้วก็มีศาลากลางน้ำตรงนี้นะจ๊ะนี่
มองอะไร
นี่ก็เป็นแบบร่มรื่นมากทุกคนเป็นเมืองในกลางเมืองเลย
จะมองอะไร
นี่เป็นน้ำแบบนี้เลย อุ้ยอันนั้นเห็นเทือกเขานะทุกคนนู่น นู่นแถบนู้นเห็นเทือกเขาเลย วิวดีมากทุกคนนี่มีให้สองด้วยนะคะพี่ๆเดี๋ยวหนูพาไปดูทางโน้น นี่ มีนั่งเล่นนะคะ ค่าเข้าผู้ใหญ่30นะคะพี่ๆ นี่รถหนูจอดอยู่ตรงนั้นนี่รถเราจอดอยู่ตรงนี้นี่บริเวณนี้รถเราจอดอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะเป็นบรรยากาศของ เมืองศรีสะเกษนะคะ นี่อันนี้คือบริเวณในเมือง เนี่ยค่ะบริเวณในเมือง เนี่ยเกาะกลางน้ำอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ นี่ กระทลมโนนคูน้ำเกลี้ยงนะคะ นี่เป็นแบบนี้เลยวิวดีมากทุกคน วิวดีมาก บริเวณศรีสะเกษเลย อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่นะคะพี่นี่เป็นเกาะกลางน้ำเลย อันนี้ก็เป็นเกาะอยู่กลางน้ำเลยนะคะพี่นี่ อันนี้ไม่มีใครนะมีแค่หนูข้างบนมีห้องน้ำนะแต่ชำรุด นี่แบบ อันนี้น่าจะเป็นบ้านจัดสรรโอ้ทุกคนดูสุดลูกหูลูกตาพูน งามมาสัน วิวดีมากเลยค่ะเขาก็จะมีโต๊ะให้นั่ง เราอาจจะซื้ออะไรมานั่งกินก็ได้หรือเปล่านะคะทุกคนแอร์เย็นนะคะ นี่เขาจะเป็นให้จุดให้นั่งแบบนี้นะทุกคน วิวงามแฮงเนาะ
แม่มี
ตอนนั้นเคยจะมาครั้งหนึ่งนะคะพี่ๆแต่เขาปิด
เออ
อยู่ปิด4 โมง ปิด4 โมงหรือเปล่าเสาร์อาทิตย์น่ะปิด6 โมงแลงนะคะ
เอามาไปย่างทำ
ถ้าเป็นบ้านที่จีจีกันอยู่น่ะคือเป็นบ้านจัดสรรนะทุกคนนะอันนี้คือบริเวณเมืองนะคะ อันนี้ไทยวัสดุอันนั้นทางออกไปทางกันทรลักษ์
ไม่ได้ พูด
นะคะ
ตัวนั้นมัน เฉลิมเจตนาหนัง
เออนั่นสีทองทองที่เป็นสีทองทองอะเฉลิมกาญจนาค่ะทุกคน นี่อันนั้นก็จะเป็นโลตัสทางเส้นนี้ก็จะไปบ้านหนูทางด้านโน้นนะคะ
ตัวเองไม่ถึงตัวเองเด็ก
วิวดีมากทุกคน
ตัวเองอ่ะเป็นตัวเล็ก
เห็นเรื่องหูซึกหวาดเสียวจังไหนดอกมันสูงอ่ะทุกคนเพราะหนูเป็นหูซึกว่าหยานความสูงจังไหนดอก นี่วิวดีมากค่ะทุกคน วิวดีดี เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ใครอยากออกกำลังกายก็จะมีที่วิ่งออกกำลังกายนะคะพี่ๆนี่ อันนี้คือบริเวณเข้าไปในเมืองแล้วค่ะเมืองศรีสะเกษอันนั้นก็จะเป็นศาลากลางจังหวัด ศรีสะเกษนะคะศาลากลาง <laughs> จังหวัดศรีสะเกษนี่ มองไปสุดลูกหูลูกตาเลยทุกคนคุณแต่ว่าทางการทางทางผุนเห็นเถือกเขานั่นเด้ หุ่นทางโน้นน่าจะเป็นเทือกเขาพนมดงรักหรือเปล่าไม่แน่ใจ พ่อยเห็นเถือกเขาฟังผุนบ่พูนทางผุนมันมีเถือกเขาเด้นี่พ่อยเบิ้งซองนี่ นี่เห็นเนาะ น่าจะเป็นแถบเทือกเขาพนมดงรักไหม
อืม
โอกาสเนาะ
แน่
เนี่ยทุกคนมองเห็นเลยนะ
ได้
นี่อันนี้เป็นเทือกเขาพนมดงรักเลยนะคะ
เหรียญหน่อย
เอาเงินเหรียญไปเห็นอย่าง
มันหยอดไม่ได้มันพังแล้ว
อ๋อ เขาบอกว่าพังค่ะนี่บอกว่าพังตอนนี้ใช้ไม่ได้นะคะมันพังอยู่ อัญชันอย่าหยอดเออเขาบอกให้หยอดต้นมันนี่เข้ามามันถือมันพัง คือละเนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะพี่ๆในวิวดีมากมาชมกันได้นะคะค่าเข้าราคาไม่แพงค่ะเราก็ไม่ได้ขึ้นเองเรามีลิฟต์ด้วยนะทุกคน เราขึ้นลิฟต์มานะ ประมาณนี้นะคะจุดชมวิวในจังหวัดศรีสะเกษนะคะศาลากลางเอ้ยเกาะกลางน้ำศรีสะเกษนะคะพี่ๆค่ะอัญชันบอกว่า glitter เต็มเลย
แม่อยากที่สนามเล่น
บ้านแล้วจ้าภารกิจวันนี้นะคะ หอที่เราไปดู
แม่ไม่แม่แม่แม่ ยังไม่ได้ออกกำลังกายเลย
โอ้เธอไม่ได้ออกกำลังกายเหรอ?